สวัสดีแฟนๆวันบันเทิงนะครับคุณอยู่กับผมพัตโตะครับ วันนี้มีสัมภาษณ์พิเศษจาก 2 นักแสดงที่ 1 คนก็โอ้งานแน่นเปรี้ยงปร้าง อีกคนนึงก็เรียกได้ว่ากิจกรรมเยอะงานแฟนมีตก็แน่นเหลือเกินนะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้เป็นเกียรติมากๆที่พัตโตะได้ใช้เวลากับพวกเขาอาจจะไม่ยาวนานมาก แต่เชื่อว่าจะทำให้ทุกท่านได้สนุกกับ1ซีรีส์ล่าสุดที่ทั้งคู่เล่นด้วยกันแน่นอนนะครับผมอยู่กับวิน เมธวินและใบเฟิร์น พิมพ์ชนกครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แต่ก่อนอื่นเลยต้องถามทั้งคู่ก่อนเลยว่าทำงานด้วยกันในแง่ของการเล่นซีรีส์ด้วยกันครั้งแรกถูกไหม ไม่เคยทำงานอื่นมาก่อนเลย มีไหม
เคยเจออีเวนต์
ใช่เคยแค่อีเวนต์ครับ
อีเวนต์ เวลาเจอกันตามอีเวนต์ถ้าเราไม่เคยทำงานด้วยกันมาก่อนอะ
เฮ้ยน้องวิน
<laughs> feel นี้
<laughs> ก็แบบเก่งๆนิดนึง
แต่เคยคิดไหมว่าแบบเฮ้ยต้องสักเรื่องนะพี่อะไรอย่างเงี้ย
ของผมไม่เคยเหมือนกันครับเหมือน
ไม่เคยคิดหลายทีแล้วนะคอนเสิร์ตก็ไม่เอาขึ้น
ใช่ไม่เคย
คอนเสิร์ตล่าสุด ไม่คิดถึงเขาเหรอ
ใช่ไหมคะ
เออ
ไม่เขาอยู่ระดับแบบสูงส่งไงผมก็เลยแบบไม่เคยแบบไม่
เปล่าหรอกหนูร้องเพลงให้ฟังทุกวันบอกพี่อย่าเลย
จริงจังเรื่องน้ำหอมด้วยเหรอ คนแบบเธอนะ
Beauty Newbie หัวใจไม่มีปลอม ซึ่งเนื้อเรื่องมันจะเป็นประมาณว่าผู้หญิงคนหนึ่งเขาไม่มั่นใจ จนต้องไปทำศัลยกรรม
ใช่เหมือนโดนบูลลี่อะไรเงี้ยตั้งแต่เด็กแต่เรื่องเนี้ยเขาพยายามจะพูดถึงคุณค่าของหัวใจของเรามากกว่าซึ่งไม่ว่าเราจะสวยหรือไม่สวยหรือสวยมายังไงสังคมข้างนอกก็จะตัดสินเราอยู่ดี เราต้องแบบเห็นคุณค่าของตัวเอง
มันเป็นไปได้จริงไหมที่คนเราในยุคนี้มันจะแบบมองข้ามหน้าตาไปเลยอะ
ฝนว่าเป็นไปได้นะ
ผมว่ามันก็เป็นไปได้นะ
เป็นไปได้ไหม
อยู่ที่วิธีคิดประสบการณ์หลายๆอย่างความเข้าใจความเห็นใจผู้อื่น
พอผมเริ่มโตขึ้นเริ่มเข้าใจอะไรมากขึ้นเนี่ยเราไม่ได้ไปโฟกัสเรื่องของ beauty standard มากสักเท่าไหร่อะไรครับเวลาเราที่เราจะคุยกับใครสักคนหนึ่งเราสนใจกับใครสักคนหนึ่งอะไรเงี้ยครับเราไม่ได้มองแค่ภายนอกในสิ่งที่เขาเป็นแต่ว่ารูปลักษณ์เขาจะเป็นยังไงเรามองลึกลงไปถึงว่าจิตใจเขาเป็นยังไงมากกว่า
แกจะไม่เลิกทำลายชีวิตเราใช่ปะ ถึงได้พูดแบบนี้
นี่แกพูดอะไรเนี่ย
ก็คนที่เคยดูถูกเราอย่างแก
ในความทรงจำของแก เห็นเราเป็นไงวะ
วินตอนที่อยู่ในกองอ่ะเขาเครียดแบบนี้ไหม
ไม่เลยครับ
ไม่เลยเหรอ
ไม่เลยคือเขาจะแบบเขา
เฮ้ยแต่ดูเขาตั้งใจทำกันบ้านมากเลยนะ
ไม่คือเขาจะเป็นไม่ใช่
ไม่เคยพูดออกมาให้ฟังไง อ่ะเล่าไปเล่าไป
ใช่ไหมไม่เคยฟังมุมนี้เลยใช่ป่ะ
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวอธิบายก่อนเดี๋ยวอธิบายก่อน
อ่ะ
คือเห็นแบบสมมุติว่าเราไปเวลาเราไปทำงานเนี้ยคือเราจะหาตัวพี่ใบเฟิร์นกับยายเขาเนี่ยไม่ยากเลยคือเสียงมาก่อนเลยเราจะรู้แล้ว
อ่า
โอ้ยวาย
อ๋อ ว่าเขาแบบอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้อ๋ออยู่ชั้นสองได้ยินแล้วรู้แล้ว
โอ้ยวาย
หมายความว่าเสียงคุยเสียงหัวเราะ
มาแล้ว ใช่
อะไรอย่างเงี้ย
แบบ
อ๋อเหรอ
ใช่คือแบบเห็นแบบหลังกล้องคือเขาจะแบบเฮฮาสนุกมากแต่เวลาเมื่อไหร่ที่เข้าซีนนี่คือเหมือนคนละคนเลยคือเขาสามารถจูนเข้ามาเป็นตัวละครได้เร็วมากทุกครั้งที่เจอ
เหรอแบบดีดนิ้วแล้วปุ๊บเข้า character ได้เลยอย่างนี้เหรอ
ใช่ ใช่
ว้าวแล้วแปลว่าคุณต้องมีหงุดหงิดบ้างสิแบบว่าฉันกำลังทำสมาธิอยู่นะแล้วนี่ก็ว้าวว้าวว้าวมีไหมมีไหม
<laughs> ต้องมีบ้างแหละ
ก็มีในใจบ้างแหละ
นี่คือสิ่งที่ไม่เคยบอก
เออบอกตอนนี้เลย
บอกตอนนี้เลย
ขอโทษค่ะ
เราเลยครับเราเล่นเราเล่น
ได้รับรู้แล้วอยากจะบอกอะไรเขาฮะ
อดทน
ที่แกบอกว่าเราไม่มีสิทธิ์ว่าคนนั้นคนนี้ว่าไม่ดี เพราะจริงๆแล้ว คนที่ไม่ดีที่สุดสำหรับแก ก็คือเรา
อย่างในกองคุณแบบมีแซวอะไรเขาไหมหรือแบบเฮ้ยไม่เคยเห็นมุมนี้ของวินมาก่อนอะไรแบบนี้ไม่มีเหรอ
ไม่มี perfect
สมบูรณ์แบบ
น้องรัก
อายา เหมือนพูดกันไว้ก่อนเวลาตัวเองโดนถามจะได้
เออใช่
รอด
ไม่เขาดีจริงๆดีจริงๆของกินดีอะไรเงี้ยอาหารการกินดี
อ่า ถือว่าโชคดีนะถือว่าโชคดีนะนอกจากเขาจะมีเสียงหัวเราะเขาแล้วมันมี
เออนะ
กิจกรรมหรือเขามีแบบการละลายพฤติกรรมอะไรยังไงไหมตอนแรก
ก็จะมี full support ที่ค่อนข้าง
กำลังจะพูดเลย
ๆเฮ้ยคืออะไรอ่ะ
แย่งกันก่อนเลย
คืออะไรคืออะไรคืออะไร
ในกองก็จะมีบรรยากาศ ของกิน
ของกินนี่แต่ว่าครบ
ของกิน อ๋อ food support คือที่แบบแฟนๆส่งมาให้งี้ป่ะ
ครัน ใช่แฟนส่งมาครับคือไม่ใช่แฟนๆผมคนเดียวนะคือแฟนๆของแบบน้องๆพี่ๆคนอื่นที่เล่นด้วยกันก็ส่งกันมาอะไรเงี้ยเราก็จะ
อ่าแฟน อืม อ๋อส่วนใหญ่เป็นอะไรฮะแฮมเบอร์เกอร์
โอ้ยหลากหลายมาก
โอ้ยเครปไอติมก๋วยเตี๋ยวเรือกะเพรา
ตาเขาดูมีประกายกว่าตอนที่เราคุยเรื่องงานอีกนะฮะ
ใช่ บางวันไม่มีก็จะไม่ได้คุยกับวินมากเดินไปมาไหนของกินโอ้น้อง
สนิทกันสนิทกัน
น้องรัก
น้องรักอย่างงี้
เสียงดังมาเลย
ไปอย่างงี้เลยน้องรัก
อ๋ออ๋ออ๋อ
ครับผมก็ฝากด้วยครับกับซีรีส์ Beauty Newbie นะครับ on air ทุกวันจันทร์อังคารนะครับเวลา 20:30 นนะครับทางช่อง GMM 25 นะครับ
ก็ฝากซีรีส์ของเราสองคนด้วยนะคะ น่ารักมีหลายมุมมอง ไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะดูเถอะค่ะฝากด้วยนะคะ
ขอบคุณใบเฟิร์นแล้วก็ขอบคุณน้องวินมากๆวันนี้ขอบคุณครับเรตติ้งปังๆครับผมเสียง
ค่ะ
ขอบคุณมากครับครับครับ
ปรบมือเกรียวกราว <laughs>